สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีหมัดเด็ดทางสูงนะครับบ้านโนนล้านนะครับวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม หมัดเด็ดของลุงหลอดบังแรกเลยครับสราชวงศ์ครับบังที่สองบุตรชัยเบิกฟ้าสี่ร้อย ซัมซิมนะครับผมบุตรชัยบ่ธรรมดานะครับผม บังที่สามเสียถาสังลุยบังที่สี่ท่องภักดีครับเมื่อวานพาทาเสียที่ไปแล้วแต่ว่ามื้อนี้มาแก้ตัวใหม่ครับท่องภักดีครับน้องฟอร์ดหอมแดง ก็มารอลุ้นรอเชียร์ครับ หมู่บ้านก็เสียพาทาเสียที่ครับมือนี้ครับมาแค่โตไหมครับ สอพรพิมลครับ สี่ร้อยซัมซีมครับสอพันพรพิมลหลังๆมานี่เริ่มดีแล้วนะครับบังที่สิบสี่ปอธนวัฒน์ครับ ข้อมูลกะมีอยู่นะครับผมแต่ว่าบ่บอกนะครับผมบ่เว้าหลายครับเจ็บคอนะครับผม <laughs> มาเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC นะจ๊ะคนดีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ